สวัสดีค่ะ มื้อนี้เข้าในเมืองอีกแล้วนะคะ มื้อนี้มาช้อปปิ้งของใช้ในบ้านพี่น้อง พวกถ้วยชาม พวกของใช้ต่างๆ อะจ้ะ อันนี้ก็แก้วเป็น อันนี้มันแก้วไวน์ เป็นแก้วพลาสติกเด้อจ้ะ แล้วก็พวกเนี่ยก็คือสำหรับปิกนิกเนาะ กาน้ำร้อน ชงน้ำร้อน ใส่กาแฟ ใส่หยังก็ว่าไป เก็บความร้อน ราคาก็ 99 โครน ก็ประมาณ 300 กว่าบาทเนาะ เป็นเงินบ้านเฮา อันนี้ก็ผ้าจับไปกันความร้อน อันนี้ก็ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนอยู่นี่ก็ราคาสูงอยู่พี่น้อง ของในห้างนี่มีขายทุกอย่างเลยจ้ะ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบ <laughs> เนี่ยตะกร้า เอาไว้ไปเก็บเห็ดเนาะ โอ้ย แต่แพงโพดแหม ราคาตั้ง 300 กว่าบาทแหม 1,000 กว่าบาทบ้านเฮาเนี่ย ไปดูเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว โอ้ย ไม่ใช่เสื้อกันหนาวสิ พูดผิด เสื้อกันฝน อันนี้เสื้อกันฝนเขามีข้างในเป็นไอ้นั่นด้วย เป็นเหมือนกับขนแกะ อุ่นๆ นะเนาะ เพราะที่นี่อากาศมันจะเย็นนะ เนี่ยจ้ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย บีทิมมาล่ะ ขายของมีขายทุกอย่างในบีทิมมาแหม ตั้งแต่ก่อสร้างจนว่าฮอดทุกอย่าง อะไหล่รถ อันนี้ก็เป็นยางจักรยานพี่น้อง ยางอันล้อจักรยานเวลาใส่หน้าหิมะหน้าหนาวแหม เนี่ยมันสิมีตะปูเป็นหมุดแหม เขาเจ้าปักหมุดนำเส้นยางเนาะ กันลื่น เวลาถนนเป็นน้ำแข็งอะนะ แต่ก็มีคนเขาเจ้าขับอยู่นะ หน้าหนาวก็ได้ เพราะว่าหิมะลงก็เห็นลางคนก็ปั่นจักรยานอยู่นะ เพราะว่าไอ้ถ้าทางเดินเขาเจ้าก็สิเกตแม่นบ่ มันก็เป็น คือปั่นได้ นี่เป็นจักรยานไฟฟ้าจ้ะ จักรยานไฟฟ้านะคะ อันนี้ราคาจะสูงหน่อยนะคะพี่น้อง ราคาก็ตกอยู่ 48,000 49,000 นะ เกือบ 50,000 เนาะ คันเงินขึ้นเงินลงแล้วแต่เนาะ คันตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 50,000 พุ้นละนี่ 50,000 อะ คิดเผื่อเงินถูก เงินแพง ช่วงนี้ก็ประมาณ 40,000 กว่าบ่ 48,000 เนาะ คันแม่นราคาหมื่นกว่านี่ อันนี้เป็นจักรยานนี่พี่น้องกล่องจักรยาน เขาสิแพ็คเป็นกล่องสินะ เวลาเขาซื้อก็ถือเมือเลยนะ ไปฮอดบ้านเขาก็ไปประกอบเอง ของทุกอย่างอยู่นี่ส่วนมากสิว่าไผซื้อแล้วจะต้องเอาไปกอบเองที่บ้าน จั่งขนาดมอเตอร์ไซค์ยายพรเนาะเป็นแบบโมเพียนะเขาเอิ้นหยังก็บ้านเฮาก็เอิ้นคือสกูตเตอร์เนาะที่แบบว่าบ่มีเกียร์น่ะแหมจ้ะ ซื้อมาก็ยังเป็นกล่องแบบจักรยานเลยเป็นกล่องแบบนี้ล่ะเอามาแล้วก็มาประกอบอยู่บ้านแหมคันบ่เป็นช่างก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ พอดีแฟนเป็นช่างเราก็เลยประกอบเองได้ อันนี้ก็ปิกนิกนะคะ ถ่านย่างบาร์บีคิวพี่น้องจ้ะ ถุงละ300โครนนะ ถุงละ300กว่า บ้านเฮาก็สิ1,000กว่าบาทละ ถุงใหญ่อยู่พี่น้อง ถุงน้อยก็199นี่จ้ะของเพิ่นมีขายทุกอย่างเลย อันนี้ก็จะเป็นกันลื่น พื้นรองเท้าพี่น้องไอ้ที่ว่า เวลาหน้าหนาวอะนะ เขาก็จะใช้อันนี้เนาะหน้าหิมะหน้า น้ำแข็งเกาะถนนเนี่ยเขาสิใส่ ยางตัวนี้รัด ใต้ส้นรองเท้าแหมใต้พื้นรองเท้าเวลาย่างมันก็สิเกาะถนน มันเป็นเหล็กอะนะมันมีเหล็กเป็นหมุดเนาะ เนี่ยจ้ะยายพรก็สิใส่แบบนี้แหละแต่นี่มันคู่ใหญ่ๆมีแต่ใส่ฝรั่งแหม เนี่ยคู่ละ700กว่าบาท เนี่ยจ้ะ โอ้ยขายทุกอย่างเลยร้านนี้ตั้งแต่ มีหมดทุกสิ่งอย่าง พวกก่อสร้างของยศรถไฟอีหยังก็ เครื่องของประกอบรถยนต์อะไรก็มีหมดเลยนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยฝักบัวมีหลายราคา ฝักบัวมีหลายราคามากเลยเนี่ยจะเอาแบบไหนแบบปรับระดับได้หรือแบบธรรมดา มีหมดเลยจ้า มีทุกอย่าง เนี่ย โอ้ยอันนี้ฝาชักโครก ฝาชักโครกเป็นไม้ เป็นไม้ก็มี ฝาชักโครกสวยๆเลย อันนี้สายไฟ เคเบิลสิเอารุ่นใดโอ้ยเป็นมัดๆ สายไฟพี่น้อง มีทุกแบบ ทุกขนาด อันนี้สายที่ว่าที่เราเอาสายไฟสอดนะ ฝั่งนี้เห็นถนน E4 ด้วยเป็นมอเตอร์เวย์จ้ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ยายพรช้อปปิ้งแล้วเลยเด้พี่น้อง กลับบ้านเด้บาดนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ